ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Redive นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจัดทีมเวทให้นะครับซึ่งแน่นอนนะต้องบอกเลยครับว่าทีมเวทตอนที่ผมอัดคลิปนี้ยังไม่เก่งพอนะครับผมแต่ว่าก็ทราบไปก่อนแล้วกันเพราะอนาคตเนี่ยก็จะมีตู้จอมเวทเข้ามาเรื่อยๆนะดังนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะฟอร์มทีมรอไว้ก่อนได้นะครับอ่ะ เรามาพูดกันดีกว่าครับว่าตอนนี้ตัวละครเวทนะครับผมที่ล่าปั้นขึ้นมาเนี่ยมีตัวไหนป้าปั้นขึ้นมาก่อนครับผมขอยกตัว top กันก่อนเลยนะแน่นอนครับตัว top ของเราตอนนี้ก็คือตัวนี้เลยครับ ตัวเวทนะครับผมสาย top ของเราตอนนี้ก็คืออันนะครับ ทำไมอันนะถึงเป็นตัว top สายเวทในตอนนี้นะคือหลักๆแล้วผมคืออันนะเขาเป็นตัวละครที่มี skill loop ที่ค่อนข้างจะขี้โกงนะครับผมก็คือเขาอาจจะอัดธรรมดา1ทีและตามด้วย skill เวท1ทีนะครับทำให้ตัวของอันนะเนี่ยโจมตีเวทรัวๆเลยแต่จุดอ่อนของอันนะเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องตัว UB กับ skill ที่2ของอันนะมากกว่าเพราะว่าผลของ Union Burst ของอันนะเนี่ย คือจะการทำการโจมตีเวทใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับผมและก็แต่พอใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยพลังป้องกันกายภาพกับป้องกันเวทของอันนะเนี่ยจะกลายเป็น0นะครับดังนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าคือพอใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยตัวอันนะเขาจะบางมากไงและก็ด้วย skill 2ของอันนะครับผมก็คือ skill ระเบิดตัวเองนะครับผมเมื่อ HP อันนะต่ำกว่า 10% ของ HP สูงสุดนะจะทำลายนะครับผมก็คือจะระเบิดตัวเองและทำลายสร้างความเสียหายให้กับศัตรูในระยะทั้งหมดเลยนะครับซึ่งตรงส่วนนี้มันอาจจะเป็นข้อเสียก็ได้นะเพราะว่าตัวอันนะเนี่ยก็คือไม่ได้ใช้ยาวๆนะครับผมและการกด UB ทีอาจจะเดี้ยงได้เลยทำให้ตัวของอันนะเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีไหมดีแต่ยังไม่สุดนะดังนั้นเนี่ยก็คือต้องรอสักพักหนึ่งแต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าตัวอันนะเป็นตัวเวทที่ top จริงๆครับ ต่อมาเมื่อมี skill เดี่ยวแล้วก็ต้องเป็น skill หมู่นะครับผมฮัตสึเนะครับฮัตสึเนะเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครจอเวทนะที่ถือว่าเอาไว้ลงยาวๆได้เลยนะครับผมใน arena นะเพราะว่าความสามารถของเขาก็คือโจมตีกายภาพครับผมนะ จะโจมตี ศัตรูที่มีพลังตีกายภาพสูงสุดนะครับผมทำให้ตอดได้ดีและไม่เสียเวลามานั่งตีแทงด้านหน้านะครับ และ skill ของฮัตสึเนะเนี่ยจะเกี่ยวกับตัวละครที่มีพลังตีสูงสุดครับผมก็คือโดนตีล็อกเป้าเลยนะครับเนี่ยคือโจมตีเสร็จปุ๊บแล้วก็แน่นอนครับผมมี skill stun ด้วยนะครับผมโจมตีติด stun นะและก็ตามด้วยครับผมโจมตีอนะครับผม ก็ถือว่าเป็น skill ที่เรียกว่า ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นสายโจมตีกายภาพนะครับผมก็คือรับแรงเลยนะครับตรงส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้ใช้ลง arena ได้ดีนะครับ ถัดมานะครับผมมาพูดถึงสายโจมตีเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเรามาพูดถึงสาย buff กับ debuff กันดีกว่านะครับ ถ้าหมายถึงว่าตอนนี้ถ้าเกิดตัวไหนที่สามารถ buff เวทมนต์ได้นะก็น่าจะต้องโยนให้ตัวละครตัวนี้ครับอาคาริครับมีทั้ง buff และ debuff พร้อมๆกันในตัวเดียวเลยนะตัวอาคาริเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะโดดเด่นและก็ควรเอาไปใส่ทีมจอมเวทนะครับด้วย skill แรกครับผม skill แรกของอาคาริเนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี เวทนะครับผมให้เพื่อนทั้งหมดนะเล็กน้อยและทำการฟื้นฟู HP นะเมื่อเพื่อนเราทำการโจมตีนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน skill ที่เพิ่มโจมตีให้เพื่อนได้และต่อมาด้วยครับผมด้วย skill ลดพลังป้องกันเวทของศัตรูข้างหน้า1ตัวอย่างมากนะก็เป็น skill ลดพลังป้องกันนะครับผมทำให้เวทของเรายิงแรงขึ้นตรงส่วนนี้ก็ถือว่าสำคัญเช่นเดียวกันนะดังนั้นเนี่ยตัวของอาคาริเป็นตัวที่ควรจะทำขึ้นมาเพื่อรอรับทีมเวทขึ้นมาในอนาคตนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูถึงอีกสายดีกว่าครับผมก็คือสายไฮบริดของสายเวทนะเมื่อกี้เราพูดถึงอาคาริที่มีการทั้ง buff และ debuff ไปแล้วนะครับผมคราวนี้เรามาพูดถึงตัว แคลครับ แคลจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นไฮบริดนะเพราะว่าสามารถไปได้ทั้งทีมเวทและก็ทีมกายภาพด้วยนะครับและแคลก็มี skill ที่น่าสนใจเลยคือ skill หนึ่งก็คือทำการลดพลังป้องกันกายภาพและป้องกันเวทของศัตรูด้านหน้า1ตัวนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้ใช้ได้เลยสบายๆนะครับแล้วก็ได้มาช่วงต้น เศษก็ฟาร์มไม่ยากนะได้จาก dungeon นะครับตรงส่วนนี้ดังนั้นเนี่ยตัวแคลก็เลยเป็นตัวที่โอเคด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับผมยูเดนเบิร์ดนะครับ นะก็ถือว่าทำ damage ปานกลางแก่ศัตรูทั้งหมดก็ถือว่าไม่มีเงื่อนไขอะไรยุ่งยากสามารถใช้ได้ทันทีนะดังนั้นตัวแคลเนี่ยก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เอาไว้ลุยสายจอมเวทได้เลยนะครับ อ่ะ buff จอมเวทอีกอันหนึ่งครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือมาโฮนั่นเองนะครับมาโฮเนี่ยนอกจากการที่จะมา buff แล้วนะ buff เพิ่ม TP ไม่พอนะครับผมตัวมาโฮจะมี skill UB ครับผมเพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับเพื่อนทั้งหมดนะและเพิ่มพลังป้องกันกายภาพและฟื้นฟู TP เล็กน้อย ตรงส่วนนี้ก็เป็นหนึ่งใน skill ที่ถือว่าน่าโอเคเลยครับผมและเพราะว่าตัวมาโฮเนี่ยเป็นสาย healer อยู่แล้วเราก็สามารถเอาไปได้นะไป heal ได้นะครับผมถึงแม้จะเป็น heal แค่เป้าหมายเดี่ยวก็ตามและยัง เอาไว้ใช้ในการ heal tank ด้านหน้าได้ด้วยดังนั้นก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ถ้าอยากจะปั้นเวทขึ้นมาปั้นโฮขึ้นมาก็ปั้นขึ้นมาได้เลยนะครับ อ่ะอันนี้คือตัวละครที่ออกมาแล้วในตอนนี้นะในอนาคตนะครับผมใครที่ ปั้นมาปุ๊บจะถามว่าต้องรอนานแค่ไหนนะครับผมสำหรับทีมเวทนะทีมเวทนี่น่าจะ ประมาณ ต้นเดือน ไม่สิน่าจะประมาณปลายเดือนตุลานี้ปลายเดือนนี้นะครับผมนะหรือถ้าเกิดช้านิดนึงก็น่าจะขึ้นไป ต้นเดือนพฤศจิกนะตรงส่วนนี้ก็คือคูกะนะครับเอ้ยไม่ใช่คูกะเคียวกะนะครับผมคูเคียวกะก็จะเข้ามาแล้วซึ่งเคียวกะเนี่ยเป็น damage เวทเดี่ยวที่ดีมากนะสามารถใช้จริงจังได้เลยดังนั้นก็ขอแนะนำครับว่าหากใครจะปั้นทีมเวทกรุณาดองเพชรไว้เรียบร้อยก่อนนะเพื่อที่จะได้ไปลงให้กับเคียวกะนะครับและแน่นอนครับผมหลังจากเคียวกะเสร็จปุ๊บ combo เรายังไม่จบครับผม เอริยานะครับผมซึ่งเป็นตัวตีสายเวทที่เก่งกาจนะใช้ใน arena และก็สามารถเอาไปลงด่านปกติทั่วไปก็ทำได้เนี่ยก็จะเข้ามาเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยตัวเวทมนต์จะมาติดๆกันเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยใจเย็นนะครับผมรอสักครู่เลยนะถ้าเกิดใครจะปั้นทีมเวทเนี่ยก็ปั้นตอนนี้ไปก่อนได้เลยไม่เสียหายแน่นอนนะครับผมสำหรับทีมเวทนะ ในส่วนนี้แล้วนะครับผมนอกจาก buff ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมจะขอเสริมนิดนึงสำหรับสายไฮบริดนะครับผมเราก็จะมีเพิ่มโจมตีนะครับผมของโคโคโรนะซึ่งเป็น skill เล็กนะครับผมเพิ่มความไวก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีเช่นเดียวกันเพียงแต่โคโคโรเนี่ยจะหนักไปทางเพิ่มกายภาพมากกว่านะคะแต่ข้อดีของโคโคโรนี่คือเราจะได้ buff ความเร็วนะครับผมนะ อ๋อขออภัยครับผมไม่ใช่อันนี้ นี่ครับผมโจมตีภาพและโจมตีเวทนะและฟื้นฟู HP ตัวเองเล็กน้อยนะครับก็ถือปานกลางนะก็ตรงส่วนนี้ก็เหมือนกันนะสำหรับโคโคโรนะครับถ้าเกิดใครอยากได้ buff นะและก็ buff speed ด้วยหรือถ้าเกิดใครต้องการ buff แบบไวๆนะครับผมก็ต้องยกให้โมดิก้านะครับเพราะโมดิก้าเนี่ยก็คือเขา buff ทั้งโจมตีเวทและโจมตีกายภาพด้วยแต่ว่าน้องโมดิก้าเรา buff แป๊บเดียวก็หมดผลแล้วนะดังนั้นถ้าเกิดใครต้องการแบบปิดเกมไวๆเนี่ยโมดิก้าก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ตอนนี้ buff ของเวทเราก็มีอยู่เพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ทีมเวทยังไม่เก่งนะถ้าเกิดใครพร้อมที่จะปั้นทีมเวทขึ้นมาเนี่ยก็ค่อยๆปั้นไม่ต้องรีบปั้นขึ้นมาเพราะว่าเราต้องรอตัวละครเก่งๆจากทีมเวทมาอยู่ดีนะตอนที่ทำคลิปนะครับดังนั้นผมก็เลย มาแจ้งให้ทุกท่านทราบก่อนนะว่าจะปั้นตัวไหนขึ้นมาเป็นทีมเวทนะครับ งั้นวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงแค่นี้นะครับหากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะไม่ว่าจะเป็นช่องทางของทาง Facebook นะครับผมหรือทาง YouTube ถ้าเป็นทาง Facebook เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกประกาศข่าวหรือลงคลิปทั่วไปย้อนหลังนะครับผมแล้วก็ YouTube ก็สามารถจะเป็นการสตรีมเมอร์สดนะครับดังนั้นก็ขอเชิญทุกท่านนะครับผมกดติดตามด้วยนะและตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะจบ clan battle เมื่อไหร่เนี่ยจะทำการประกาศนะครับ รับคนเข้าสมัครเข้า clan นะดังนั้นเนี่ย ก็หากใครนะครับผมเตรียมตัวนะหลังจบ battle เนี่ยก็เตรียมตัวจบ clan battle นะครับผมก็จะประกาศขึ้นมาก็ขอให้ทุกท่านนะครับผม รอรับฟังกดติดตามนะเพื่อรับฟังว่ามีเงื่อนไขในการทำอะไรบ้างนะครับผมในการที่จะประกาศเข้า clan นะครับโอเควันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวไปแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
お姉ちゃんは弟くんを守るために強くなったんだもん。お姉ちゃんは弟くんの盾、弟くんの剣、弟くんの鎧だよ。